คำนินทาบ่อาจสามารถทำลายเฮาได้เด้อ ถ้าเฮาบ่นำมาคิด ตั้งตรง ตั้งใจใช้ชีวิตไปตามสัมมาทิฏฐิโลด บ่จะไปหา อย่าน้อยใจ อย่าเสียใจ อย่าไปอธิบายขยายความให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาเข้าใจเฮานะ นั่นการทำดี บัดนี้ ถ้าทำดีบ่หวังผล คำว่าทำดีบ่หวังผล เฮาสิบ่มีความเหน็ดเหนื่อย บ่เมื่อย บ่ล้า บ่ท้อ บ่ถอย คำว่าหวังผลนี่คือหวังผลให้คนอื่นมาเห็นว่าตัวเองเป็นคนดี ทำดี ให้คนอื่นมายกย่องนั่นเอง แต่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนและสัตว์ เฮ็ดเลย เฮาบ่สนใจ คำนินทาบ่อาจสามารถทำลายเฮาได้เด้อ ถ้าเฮาบ่นำมาคิด